สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มีหมอเด็กค่ะ โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะดิฉันกชกรปรังสีรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ปาพาทุกท่านมาอยู่ที่คลินิกกุมารประสาทวิทยาค่ะของโรงพยาบาลเด็กนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านค่ะที่ inbox เข้ามาบอกว่าอุ๊ยคุณปาลองพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรค MLD หรือโรคพันธุกรรมหายากหน่อย เอว่าโรคนี้มันเป็นยังไง มีวิธีการรักษาหรือวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะ แล้วก็หากเป็นแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะมีการรักษาหรือการวางแผนการรักษาอย่างไร แน่นอนว่าวันนี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมห้องของประสาทวิทยา แล้วก็จะได้พบกับแพทย์เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะคุณหมอรออยู่ด้านในค่ะมาเลย
โรค MLD นะครับเกิดจากความผิดปกติของพันธุกรรมของผู้ป่วย ซึ่งทำให้เกิดการสะสมของของเสียคั่ง ซึ่งการสะสมของเสียของเสียนี้ทำให้เกิดผลเสียทางด้านระบบสมองและเส้นประสาทครับ โหมานานมาก ผมว่านานเป็นหลักร้อยปีนะครับ เพียงแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มากขึ้น เราสามารถรู้ได้ว่าโรคนี้เกิดจากสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอาการคนไข้กลุ่มนี้อาการเป็นแบบนี้ แต่ปัจจุบันนี้เรารู้ว่ามันเกิดจากความผิดปกติความผิดปกติของยีนที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดของคนไข้ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับก็คือสาเหตุเนี่ยเป็นความผิดปกติของยีนที่กลายพันธุ์ ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นที่ตัวของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่พอดีพวกนี้ส่วนใหญ่มักพบในเด็กครับ จริงๆโรคนี้นะครับคือมันไม่ได้มีผลไม่ได้มีความเสี่ยงของทางด้านสิ่งแวดล้อมความเสี่ยงจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่มีปัจจัยเสี่ยงชัดๆยกเว้นในกรณีที่ มีประวัติครอบครัวเป็นโรคชนิดนี้ซึ่งกรณีอย่างนี้อาจจะต้องไปสืบค้นดูว่าทางคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นพาหะของยีนนี้โดยที่พาหะนี่คือเป็นยีนแฝงโดยที่ไม่มีแสดงอาการแล้วพอมีลูกออกมาจึงมีอาการ ดังนี้ได้เพราะงั้นโดยสรุปก็คือว่าโดยทั่วไปคือไม่มีความเสี่ยงยกเว้นควรจะต้องตรวจเพิ่มเติมในกรณีที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคชนิดนี้ครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยากเพราะว่าอย่างนี้ครับโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราทราบว่าในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคนี้แล้วเรารู้ว่าพ่อแม่มีความเสี่ยงที่เป็นพาหะอันนี้เราจะต้องการตรวจเด็กตั้งแต่เป็นทารกอยู่ในท้องตั้งแต่เป็นตัวอ่อนเพื่อดูว่าเด็กเป็นโรคนี้หรือไม่ก่อนที่จะเด็กคลอดออกมาเพราะงั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเฉพาะรายจริงๆแต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่เราไม่ตรวจแนะนำเราไม่ได้คัดกรองผู้ป่วยทุกคนที่ที่เป็นโรคนี้อย่างเช่นทาลัสซีเมียในประเทศไทยเนี่ยเราพบเยอะมากซึ่งการตรวจคัดกรองมีประโยชน์อย่างเช่นเราจะตรวจในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แต่โรคกลุ่มนี้เนื่องจากพบน้อยมากๆเราจึงไม่แนะนำการตรวจคัดกรอง และการตรวจเมื่อเจอเนี่ยกลายว่าพอเด็กคลอดออกมาเราจะตรวจตอนที่เด็กมีอาการแล้วซึ่งเป็นที่น่าเสียดาย ว่าอาจจะ เป็นไปแล้วมีอาการแล้วซึ่งการรักษาจะลำบาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในต่างประเทศอย่างเช่นประเทศไต้หวันเนี่ยมีการตรวจคัดกรองโรคกลุ่มนี้ตั้งแต่คลอดเพื่อให้รู้ว่าเป็นโรคแล้วรีบรักษาก่อนมีอาการเพราะฉะนั้นแตกต่างกันในแต่ละประเทศครับ ในประเทศไทยผมพูดถึงในประเทศไทยก่อน เมื่อเราการตรวจต้องยอมรับว่าโรคนี้ในการวินิจฉัย ทั้งการดำเนินโรคกว่าที่พ่อแม่จะพามาหาหมอก็มักจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะอาการมันค่อยๆดำเนินไปไม่ได้โผล่มาเป็นหลักวัน กว่าจะ การตรวจมันก็ต้องมีการตรวจทั้งเอ็กซเรย์สมองและการตรวจเลือดเพื่อยืนยันโรคกลุ่มนี้เพราะมันมีโรคที่อาการคล้าย MLD อยู่หลายชนิด เพราะงั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยยังใช้เวลาเป็นหลัก เดือนในการยืนยันโรคเมื่อยืนยันโรคแล้วเนี่ยเราก็ต้องหนึ่งบอกเขาผู้ป่วยตามพ่อแม่จริงๆว่าหนึ่งอันนี้ยืนยันแล้วเป็นโรค MLD ซึ่งเป็นโรคที่อยู่ในกลุ่มของการถดถอยของการทำงานของสมอง ความหมายนี้ก็คือแปลว่าเด็กที่เคยปกติมาก่อนพัฒนาการถดถอย จากที่เคยมองเห็นอาจจะมองไม่เห็นจากเคยเดินได้อาจจะเดินไม่ได้และสุดท้ายอาจจะมีอาการชัก ด้วยสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากยีนที่ผิดปกติแต่กำเนิด ยอมรับว่าส่วนใหญ่ในประเทศไทยในบริบทของเราก็คือเราใช้การรักษาประคับประคองทำให้ผู้ป่วยและครอบครัว ปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่กับมันแต่ถ้าเราพูดถึงในวงการทางการแพทย์ปัจจุบันนี้ยังไงก็ตามเนี่ยด้วยวงการการแพทย์นี้เรามีเทคโนโลยีมากขึ้นจากโรคที่เราเคยรู้สึกว่าที่ผมตอนเป็นเด็กๆเนี่ยบอกว่าโรคนี้รักษาไม่ได้ ปัจจุบันนี้มีโรคที่สามารถรักษาได้ด้วยการทำยีนบำบัด ซึ่งยอมรับว่ายังมีข้อจำกัดในบางประเทศที่พัฒนาแล้วครับผม เราเราพบเรื่อยๆนะครับพบเรื่อยๆคำว่าเรื่อยๆของเราเนื่องจากเราเป็นศูนย์รับส่งต่อเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าผมก็คิดว่าจากประสบการณ์ของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติที่เรามีเนี่ยก็น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รายหรือเฉลี่ยปีถึงสองปีเคสหนึ่งหรือบางปีปีละเคส แต่ว่าในพอเรายืนยันเนี่ยผู้ป่วยหลายๆคนก็ต้องปรับตัว กับข่าวที่เราแจ้งแล้วก็ความการดูแลต่อเนื่อง ซึ่งจริงๆผมว่าโรคพวกนี้เนี่ยในประเทศไทยก็คงมีไปตามโรงพยาบาลต่างจังหวัดเยอะพอสมควรเพียงแต่จะรับการวินิจฉัยหรือไม่ก็อีกส่วนหนึ่งครับ คำถาม นี้นี่นะครับผมคิดว่าอย่างนี้ครับผู้ป่วย MLD ส่วนใหญ่ในเด็กเนี่ยอาการเริ่มแรกก็คือพัฒนาการถดถอยคำว่าถดถอยหมายความว่าสิ่งที่เด็กเคยทำได้แล้วเริ่มถอยลงอย่างที่คนไข้ที่ผมเจอก็คือเขาเข้าอนุบาล อนุบาลสองอนุบาลหนึ่ง ลูกลายมือสวยอนุบาลสองแม่สังเกตว่าลูกลายมือไม่สวย เพียงแค่นี้ครับในครอบครัวบางคนเนี่ยเขาพามาผมก็ยังโหเขาสามารถเขาดูแลลูกอย่างใกล้ชิดจนมาผมขอดูลายมือสองปีแตกต่างกันสิ้นเชิงอันนี้เป็นอาการเริ่มแรกก็คือพัฒนาการถดถอยซึ่งถดถอยในด้านไหนจากสิ่งที่เคยทำได้ ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กหรือการรับรู้แต่ทั้งนี้นะครับในโรคกลุ่มนี้โรคพัฒนาการที่ถดถอยไม่ได้แปลว่าทุกโรคเป็น MLD ยังมีหลายโรคที่สามารถรักษาแล้วหายขาดได้แล้วก็มีหลายโรคที่ไม่ใช่ MLD ครับผม
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้รับฟังนะคะข้อมูลเกี่ยวกับโรค MLD หรือโรคพันธุกรรมหายากนะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์กุลเศรษฐ์ศักดิ์พิชัยสกุลค่ะอาจารย์เป็นกุมารแพทย์ประสาทวิทยาของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะซึ่งวันนี้อาจารย์ก็ให้เกียรติกับทางรายการของเรามากๆเลยนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปนะคะปาจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปอยู่ที่คลินิกไหนของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีฝากติดตามผ่านหน้าเพจสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ